สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
กลับมาช่วงเศรษฐกิจนะครับมาเรื่องของทีวีดิจิตอลเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีหลายผู้ผลิตเนี่ยเริ่มทยอยเปิดตัวกันมากขึ้น
ค่ะ ว่าจะลงประมูล
ว่า จะสู้ศึก
ค่ะ
การร่วมประมูลทีวีดิจิตอลด้วยนะครับ อย่างเนชั่นเราก็เปิดตัวมาพอสมควรแล้ว
เรียบร้อย
หลายวันแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีทยอยสถานีอื่นเนี่ยเปิดตัวกันอีก
ค่ะ
เห็นคุณเทพกิจบอกว่าล่าสุดเนี่ย มีของ Workpoint ใช่ไหมฮะที่ประกาศตัวด้วยใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ถูกต้องฮะ Workpoint Entertainment นะครับล่าสุด
ช่องไหนคะ
เจ้าพ่อเกมโชว์คุณปัญญานิรันดร์กุลเนี่ยออกมาประกาศชัดเจนนะว่า
ช่องอะไร ครับ
ค่ะ
ประมูล 2 ช่องด้วยกัน ช่องหนึ่งก็ Variety อีกช่องหนึ่งก็ช่องเด็ก
อืม
ค่ะ
อ๋อไม่มีข่าวนะ
นี่นะก็ ยังไม่มีข่าว
<laughs> ครับ
ช่องข่าวนี่ก็ของเราไปก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีการไล่เปิดตัวของบรรดาคนที่อยู่ในแวดวงนะครับ
อืม
broadcasting เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นนะครับล่าสุดนะครับวันนี้ครับเจ้าพ่อเกมโชว์นะครับคุณปัญญานิรันดร์กุลนะครับออกมาประกาศชัดเจนครับว่าพร้อมสู้ศึกนะครับในการลงสนามการประมูลทีวีดิจิตอลแน่นอนครับมองไว้นะครับก็คือ 2 ช่อง ก็คือช่อง Variety นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องดูราคาตั้งต้นก่อนว่าจะออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเป็นช่อง Variety ที่เป็นในรูปแบบ High Definition หรือว่าช่อง Variety นะครับรูปแบบของความละเอียดมาตรฐานนะครับต้องมีการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งขณะที่อีกช่องหนึ่งก็คือช่องเด็กและเยาวชนนั่นเองนะครับบอกว่าจะมีการนำทีวีดาวเทียมนะครับช่อง 6 ที่ร่วมทุนกับ PSI Holding นะครับในนามบริษัท Free Size Broadcasting เข้าร่วมประมูลนะครับปัจจุบันนะครับช่อง 6 นี้ก็เริ่มทดลองออกอากาศแล้วนะครับทางจาน PSI ขณะที่นะครับช่อง Variety เนี่ยก็มีแผนเหมือนกันว่าถ้าหากว่าประมูลได้ก็จะนำนะครับช่องทีวีดาวเทียม Workpoint TV ที่ตอนนี้ออกอากาศมาแล้วนะครับมาปรับเป็นทีวีดิจิตอลนั่นเองนะฮะแล้วก็พูดถึงการแข่งขันของทีวีดิจิตอลนะครับว่าจะเป็นการสร้างตลาดใหม่โดยการมุ่งเน้นนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆมาแข่งขันเพราะฉะนั้น Workpoint ประกาศไว้ชัดเจนเลยบอกว่าถ้าหากว่าได้อนุญาตทีวีดิจิตอลแล้วจะไม่นำรายการนะครับที่ออกอากาศนะครับในทีวี นะครับโดยเฉพาะฟรีทีวีในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมาออกอากาศอย่างแน่นอนนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย ทาง Workpoint มีรายการค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือทางฟรีทีวี 17 รายการแล้วก็รับจ้างผลิตอีก 3 รายการด้วยกันขณะเดียวกันครับพูดถึงความพร้อมด้านเม็ดเงินที่จะนำมาประมูลนะครับบอกว่าความพร้อมกระแสเงินสดมีแล้วนะครับประมาณ 300-400 ล้านบาท และก็พร้อมที่จะเจรจากับสถาบันการเงิน กู้เงินมาลงทุนในกิจการทีวีดิจิตอลอีกนะฮะขณะเดียวกันก็พูดถึงความพร้อมทั้งสถานที่สตูดิโอนะครับบุคลากรและก็ประสบการณ์ในการผลิตคอนเทนต์นะครับ และพูดถึงนะครับแผนสำรองถ้าหากว่าประมูลไม่ได้นะครับก็จะเน้นการบริการนะครับโดยเฉพาะการบริหารธุรกิจ broadcast ในทั้ง2ช่องทีวีดาวเทียมต่อไปนะครับและอย่างภาพที่เห็นนี่ก็คือที่สำนักงานของ Workpoint เลยนะเขาบอกว่ากำลังจะมีการขยายสตูดิโอนะครับเพิ่มอีก8สตูดิโอด้วยกันนะครับจากเดิมที่มีอยู่แล้ว8สตูดิโอนะครับก็จะใช้พื้นที่ที่เหลือของบริษัทนะครับที่อยู่บริเวณด้านข้างเนี่ยในการสร้างสตูใหม่นั่นเองนะครับเพื่อรองรับกับการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้แล้วนะครับย้อนกลับมาดูเรื่องของค่าเงินบาทกันบ้างครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวคราวนะครับหลังจากที่ค่าเงินบาทแข็งค่าไปในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีข่าวในช่วงเย็นว่าอาจจะมีการประชุมกนง.นัดพิเศษวันนี้ผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับออกมาพูดชัดเจนแล้วว่าก็คงจะไม่มีการประชุมนัดพิเศษอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้มาตรการต่างๆที่แบงค์ชาติออกมาดูแลก็สามารถนะครับที่จะดูแลค่าเงินบาทได้ต่อไปครับ ค่าเงินบาทวันนี้นะครับแกว่งตัวในช่วงแคบๆครับหลังจากที่แข็งค่าอย่างรวดเร็วนะครับโดยช่วงท้ายตลาดก็มาอยู่ที่ 29 บาท 60 สตางค์นะครับถึง 29 บาท 62 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐทรงตัวจากการเปิดตลาดในช่วงเช้านะครับเพราะว่ายังไม่มีปัจจัยใหม่ วันนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับบอกว่าแบงค์ชาติไม่กังวลการแข็งค่าของเงินบาทในช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับจากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่มั่นใจในพื้นฐานเศรษฐกิจไทยหลังจากที่มีข่าวปรับอันดับความน่าเชื่อถือของ Fitch Rating ไปตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมนะครับรวมไปถึงข่าวที่ว่าแบงก์ชาติอาจจะปรับเพิ่มการประมาณการเศรษฐกิจไทยในปีนี้ใหม่นะครับและก็ยืนยันว่าแบงก์ชาติไม่ได้กังวลกับสถานการณ์ในขณะนี้นะครับแต่ก็ฝากไปถึงผู้ประกอบการนะครับให้ระวังการแกว่งตัวของค่าเงินบาทในช่วงนี้ด้วย ขณะที่นโยบายดูแลอัตราแลกเปลี่ยนนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีเดิมที่ใช้อยู่ก็ได้ผลดีอยู่แล้วนะฮะแบงก์ชาติก็จะคอยติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเคลื่อนไหวสอดคล้องกับทิศทางเศรษฐกิจหรือว่าสอดคล้องกับภูมิภาคหรือไม่นะครับขณะเดียวกันครับก็พูดถึงการที่แบงก์ชาติได้รายงานสถานการณ์กับคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับก็บอกว่าเป็นการรายงานข้อมูลตามปกติ เพราะว่าถ้าหากว่ามีสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นแบงก์ชาติก็จะส่งรายงานข้อมูลไปยังคณะกรรมการผ่านทางอีเมลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องมีการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ในวาระพิเศษนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทก็ยังควบคุมอยู่ได้นะครับ ส่วนเรื่องของการส่งออกครับถ้าหากว่าเน้นไปเฉพาะเรื่องการส่งออกกลุ่มเฟอร์นิเจอร์และชิ้นส่วนนะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับรวมไปถึงทางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็ออกมาคาดการณ์นะครับว่าเป้าของการส่งออกกลุ่มนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,125 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ณัฐวุฒิสายเกลือนะครับบอกหลังจากไปเป็นประธานเปิดงานแสดงสินค้า Thailand International Furniture Fair 2013 นะครับบอกว่าการส่งออกกลุ่มเฟอร์นิเจอร์และชิ้นส่วนนะครับในปีนี้ปรับตัวดีขึ้นหลังจากที่หดตัวในช่วงปีที่ผ่านมาก็คาดครับว่าปีนี้จะส่งออกได้นะครับ 1,125 ล้านเหรียญสหรัฐหลังจากที่เศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศเริ่มฟื้นตัวได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เชื่อว่าไม่น่ากระทบกับภาพการส่งออกโดยรวมนะครับยังคงตั้งเป้าการส่งออกในปีนี้อยู่ที่ 8-9% แล้วก็เชื่อว่ากระทรวงคลังรวมไปถึงแบงก์ชาติน่าจะดูแลค่าเงินบาทได้อย่างมีเสถียรภาพนะครับไม่ส่งผลต่อการส่งออกและเศรษฐกิจโดยรวม ส่วนงานที่ว่านี้ครับงานแสดงสินค้า Thailand International Furniture Fair 2013 จัดขึ้นแล้วนะครับที่เมืองทองธานีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 มีนาคมโดยคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติประมาณนะครับหลายหมื่นคนนะครับมองแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 คนแล้วก็มีเม็ดเงินสะพัดภายในงาน 300 ล้านบาทนะครับโดยแบ่งเป็นยอดขายจากการเจรจาธุรกิจ 235 ล้านบาทแล้วก็ยอดขายปลีกนะครับอยู่ที่ 65 ล้านบาทครับ พามาดูเรื่องของความพร้อมกับการเตรียมรับมือสำหรับวิกฤตพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับวันนี้กระทรวงพลังงานเขามีการซ้อมแผนรับมือครับ วันนี้กระทรวงพลังงานนะครับมีการเตรียมแผนรองรับนะครับภาวะวิกฤตพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับและก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าปริมาณสำรองไฟฟ้านะครับยังคงมีเพียงพออย่างแน่นอนครับ รัฐมนตรีพลังงานพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลนะครับบอกหลังจากการประชุมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนรองรับสภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานนะครับว่าวันนี้ได้มีการจำลองสถานการณ์ในกรณีที่เกิดปัญหาขาดแคลนก๊าซธรรมชาติจากพม่านะครับ 1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับในช่วงวันที่ 5-14 เมษายนก็เพื่อให้หน่วยงานต่างๆเข้าใจตรงกันในการแก้ไขปัญหานะครับว่าหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาแล้วนะครับจะทำยังไงต่อไปแล้วก็ถือว่าเป็นบททดสอบโครงสร้างนะครับของการทำงานว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหนบ้างแต่การซ้อมวันนี้นะครับเขาบอกว่ายังเปิดเผยไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเปิดเผยออกมาอาจจะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนได้ส่วนเรื่องของระดับไฟฟ้าสำรองนะครับในช่วงที่พม่าหยุดจ่ายก๊าซก็เพิ่มขึ้นนะครับมาอยู่ที่ 1,700 เมกะวัตต์แล้วสำหรับวันที่ 5 เมษายนจากความร่วมมือของการลดใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมและการประหยัดจากภาคราชการและประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อมีสำรองมากขึ้นก็ทำให้ใช้การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนะครับรวมไปถึงทางน้ำมันดีเซลเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับก็ทำให้ผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่าค่า FT นะครับลดลงเพราะว่าสามารถลดการใช้น้ำมันดีเซลและน้ำมันเตาได้นะครับจากเดิมที่คาดว่าค่า FT นะครับอาจจะเพิ่มขึ้น 0.48 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
กรมสรรพากรแจ้งขณะนี้ใกล้สิ้นสุดระยะเวลาการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปีภาษี 2555 โดยผู้เสียภาษีจะต้องยื่นภายในวันที่ 1 เมษายน 2556 ส่วนการยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตได้สิทธิ์ขยายเวลาถึงวันที่ 9 เมษายน 2556 ดังนั้นจึงขอให้ผู้เสียภาษียื่นแบบแสดงรายการภายในเวลาที่กำหนดสถาบันยานยนต์ตั้งเป้าการผลิตรถยนต์ในประเทศเพิ่มการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศเป็น50%และเพิ่ม GDP ภาคการผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์เป็น10%ของ GDP พร้อมมุ่งส่งเสริมให้ SME กลุ่มยานยนต์มีมูลค่าการส่งออกมากขึ้นเป็น 1 ล้านล้านบาทในปีนี้จากปีก่อนอยู่ที่กว่า 8 แสนล้านบาท บอร์ด BOI ได้อนุมัติส่งเสริมการลงทุนทั้งสิ้น 28 โครงการมูลค่าเงินลงทุนรวม 129,443 ล้านบาท โดยช่วงต้นปี 56 มีการยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนจำนวน 384 โครงการ มูลค่าเงินลงทุนรวม 134,400 ล้านบาท โดยจำนวนโครงการเพิ่มขึ้น50%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 55 บอร์ดกทค.ไฟเขียวอัตราค่าเฉลี่ยบริการ 3G ไลเซนส์ใหม่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์แล้ว ระบุเบื้องต้นหลังเปิดให้บริการ 3G ในเดือนเมษายนนี้ เตรียมไล่ตรวจสอบ หากพบไม่ปรับลด 15% เบื้องต้นเตือน ฝ่าฝืนมีโทษถึงเพิกถอนใบอนุญาต ส่วนกรณีการหมดสัมปทานคลื่น 1,800 ของกสท.ที่จะสิ้นสุด 15 กันยายนยอมรับว่าที่ประชุมบอร์ดยังไม่มีข้อสรุปใดๆบิ๊กซีเอาใจลูกค้ายุคโซเชียลมีเดียเปิดให้บริการแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เต็มรูปแบบ สามารถสั่งซื้อสินค้าระหว่างเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS พร้อมรับสินค้าที่สาขาหลังสั่ง 3 ชั่วโมง ขณะนี้มีจำนวนผู้สั่งสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มขึ้น 3 เท่า คาดว่าปีนี้จะมีอัตราการเติบโตในช้อปปิ้งออนไลน์อีกเท่าตัว
ครับนับตั้งแต่มีโครงการรถยนต์คันแรกออกมานะครับก็ส่งผลทำให้จำนวนรถยนต์มีมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็ทำให้มีคนขับหน้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอย่างมากนะครับล่าสุดนะครับวันนี้มีโครงการดีๆที่ค่าย Honda นะครับร่วมมือกับเนชั่นและปภ.นะครับเปิดแคมเปญขับปลอดภัยรถคันแรกนะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการสร้างวินัยจราจรให้กับผู้ขับขี่นะครับรองประธานอาวุโสบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดคุณพิทักษ์พฤทธิสาริกรนะครับบอกว่า Honda เป็นค่ายที่มีรถเข้าร่วมโครงการรถยนต์คันแรกมากที่สุดถึง 6 รุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าควรจะมีส่วนรับผิดชอบนะครับก็เลยร่วมมือกับพันธมิตรนะครับทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.และบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า NBC นะครับจัดแคมเปญขับขี่ปลอดภัยในรถคันแรกกับ Honda ก็เพื่อให้ผู้ใช้รถมือใหม่นะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับสมัครเข้ามาเรียนรู้การขับขี่เชิงป้องกันทั่วประเทศได้ฟรีเลยนะย้ำว่าฟรีนะฮะ ในขณะที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเนี่ยบอกว่ากรมอนามัยโลกนะครับระบุบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับอยู่ในอันดับ 6 ของโลกนะครับและต้นเหตุที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพฤติกรรมการขับขี่ที่ขาดระเบียบวินัยนะครับในขณะที่กรรมการผู้อำนวยการ NBC คุณอดิศักดิ์ ริมปรุ่งพัฒนกิจนะครับบอกว่า NBC จะมีบทบาทในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารรายละเอียดของกิจกรรมนะครับผ่านการจัดทำสารคดีสั้นนะครับออกอากาศทางสื่อในเครือเนชั่นไม่ว่าจะเป็น Nation Channel คมชัดลึกทีวีรวมไปถึงสื่อสิ่งพิมพ์นะครับแล้วก็จะจัดทำ DVD แจกลูกค้าในโชว์รูมทั่วประเทศด้วย ซึ่งก็จะทำให้คนที่ไม่มีโอกาสไปอบรมนะครับได้ดูสารคดีที่ผลิตขึ้นมาก็จะเป็นการช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนนที่ถูกต้องอีกทางหนึ่งด้วยครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาดสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ